สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนเอ็ดวันนี้ผมมา อัปเดต งานสร้างทางรถไฟ ของ เนี่ยของไอ้อะไรนะของรถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยนะที่งบประมาณ 10,000.3 พันล้าน แต่บริษัทอะไรที่ทำผมไม่รู้นะนี่จุดหนึ่งเนี่ยนี่ตรงนี้แหละจุดนี้ตรงจุดนี้สำคัญจริงก็ยกสูงเลยไหม สูงกว่าเพื่อนเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปข้างบนนั่นแหละนี่ผมพา ถ่ายข้างล่างให้คุณได้ชมกันอันนี้มันเป็นบ้านโพนทองน้อยนะเนี่ยเส้นรถที่วิ่งไปวิ่งมากันอยู่เนี่ย วิ่งไปนี่บ้านโพนทองน้อยออกพุ่นแหละลัดออกทางขอนแก่นได้จะเข้าไปเนี่ยเข้าไปในอำเภอโพนทองเนี่ยเข้าไปตลาดเนี่ยที่เห็นเคนเนี่ยไอ้หัว เคนข้างหน้าน่ะคือไปเข้าไปตลาดโพนทองได้ นี่สูงจริง ผมสูงจริงทุกขั้นดูเนี่ยเห็นไหม ความสูง เดี๋ยวผมพาเดินขึ้น พาเดินขึ้นไปดูทุกคน นะสูง สูงจริงๆเลยนะ เดี๋ยวก็เอาขี้ดินมาถมเป็นภูเขาสูงเลยอ่ะทุกคน โอ้โห สูง นู่นเห็นไหมคุณ นั่นน่ะ เนี่ย สูงจริงๆเลยเห็นไหม นู่นน่ะ บ้านหลังนั้นพังไปเลย คุณเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านอีกหลังนั้นที่ติดกับรางรถไฟที่เขาพังไปแล้วบ้านหลังนั้น ตั้งเสาด้วยพังไปแล้ว นี่คือเป็นไร่ข้าวโพดนะไร่ข้าวโพดชาวบ้าน โอ้โหคุณดู เห็นไหม สูงจริงๆเลย เป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงเลย เขาถมขึ้นมาสูงจริงๆเลยนะ มา พาเดินขึ้นเดินดู บนที่สูงดิ เดินก่อนเพื่อนเลยทุกคนยังไม่วางหมอนนะแต่เขาอัดดินมาแล้ว เห็นไหม เราเขาอัดดินไง นะ นะ โอ้โหทุกคนดู นะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงเลย อยู่บนที่สูงเลยนะ โอ้นั่นแหละที่ออกไปทางไอ้ ทางมาไอ้สถานีรถไฟได้ นั่นแหละ เนี่ยตรงนั้นน่ะที่มือผมชี้เนี่ยชี้ไปเนี่ยคือจุดระหว่างเชื่อมต่อหากันเนี่ย แต่เขายังไม่เชื่อมมาไงเขาก็คงจะรอทำสะพานทำอะไรให้เสร็จก่อนตรงนี้ ตรงเนี้ยจุดนู้นแหละนี่มานะ เย็นดีด้วยทุกคน สูงนะ เป็นอะไรที่สุดยอดเลยสูงเลยทุกคน โอ้เนี่ย ไม่ได้มาน่าจะถ่ายที่แรกกันนะที่จะเขาว่าทำถมขึ้นมาทีแรกนะ ก็ถมสูงจริงเลยเห็นไหมนั่นน่ะ พื้น ยกขึ้นสูงเลยโอ้โหวิวตรงนี้สวย เนี่ย วิวตรงนี้จะสวยเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ย เป็นวิวที่สวยจริงๆเลย เนี่ย นะ โอ้โหทุกคนเนี่ย นู่นไกลสุดลูกหูลูกตาดิ สูงสูงจริงๆเลยคุณ เดินฝั่งนี้ดูคุณ เห็นไหม ผู้ลมเย็นดีด้วยสูงรู้ มันเกือบจากพื้นดินขึ้นมาเป็นฉากตั้งเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะ เนี่ยที่เขาถมเนี่ย สุดยอดจริงเลยนะ ทำทาง เห็นวิวทิวทัศน์อย่างดีเลยทีนี้ใครนั่งผ่านตรงนี้นะโอ้โหสุดยอด รถไฟผ่านมาเนี่ยเห็นหมดเลยวิวตรงนี้เย็นดีด้วย ข้างล่างก็จะเป็นทำทางวิ่งไปนู่นแหละ น่ะมันจะออกไปทางไหน เชื่อมต่อกันมันก็หลายบ้านนะ แต่ที่แน่ๆออกทางเส้นทางไอ้ขอนแก่น คน ออกไปทางขอนแก่น ออกไปเส้นทางของทางขอนแก่น ตรงที่ไอ้ติดกับบ้านโศกแดงอ่ะแหละที่ผมไปถ่ายคลิปแต่อาทิตย์ที่แล้วนะมั้ง เดินดูวิวสวยจริงๆนี่ก็วัดโอ้สวย อยู่ที่สูงด้วย พาเดินดูทุกคน เห็นก็ทำคลิปเขาใช้โดรนบินเนี่ยโอ้โห ก็สวยจริงโดรนบินโดรนเอาโดรน บินดูนะเป็นเส้นแต่ว่าอย่างว่าเนี่ยผมเป็นช่องเล็กอยู่ผมก็ ไม่มีอะไรไม่มีเงินซื้อโดรนอ่ะพูดง่ายๆทุกท่านก็ทำ เดินเอาดีกว่า เดินเก็บเอาบรรยากาศรอบๆข้างให้คนได้ชมกันนี่แหละ นี่ที่เห็นนี่แหละ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งด้วยอากาศกำลังร้อนตอนนี้ก็บ่าย4 โมงจะ5 โมงแล้วคน แดดก็ยังเปรี้ยงอยู่เลย นะบรรยากาศรอบด้าน ช่วงหน้านาเนี่ยเขียวเขียวหมดเลยนี่บรรยากาศดีเลยแหละเนี่ย ปลูกอะไร ไกลสุดลูกหูลูกตาจริงๆเลย สุดยอดจริงเลย รถวิ่งไปได้นี่วิ่งไปจอดรถขากลับ มันออกไปบ้านไหนได้วะ วิ่งไปนี่มันก็เข้าในเมืองอะไรเข้าอำเภอโพนทองไปบ้านอะไรก็ไม่รู้ มันวิ่งกันอยู่นู่นนะ ต้นจำปานี่เขาปลูกต้นจำปีเนี่ย ดอกจำปีเนี่ย ใช่ไหม ต้นจำปีจำปาหรือเปล่าดอกหรือเปล่าก็เก็บกันอยู่ไหม น่าปลูกต้นจำปีขายหรือเปล่านะ ไปอีกเส้นหนึ่งไง เดินไหมทุกคน ผมเดินมานี่ยังไม่เดี๋ยวว่า เดินดูทุกคน พาเดินดูประมาณกิโลนี่แหละ มา ต่ออีกหน่อยเขาก็ อีกหน่อยคนก็จะมาอยู่แถวไอ้ นาตัวเองแล้วแหละทุกคนเพราะว่าทางรถไฟผ่านเนี่ยเขาต้องออกมาอยู่อยู่แล้วล่ะที่ใดที่นาใครเนี่ย ต้องออกมาอยู่อยู่แล้วทุกคนเขาต้อง ย้ายมาอยู่ ดูรถไฟวิ่งไปวิ่งมานะ <laughs> น่าจะย้ายมาอยู่นั่นไม่ป้ายบ้านโพนทองน้อยนะ ป้ายข้างหน้านะ สูงจริงๆตรงจุดนี้สูงอย่างมากเลยเห็นไหม พื้นล่าง ก็ถมขึ้นมาสูงจริงเลย โอ้โหดินหมด แต่ถ้าถมถ้าสูงแบบนี้ แต่ว่าล้านเลยทุกคน5-6 ล้านอยู่ไหมเนี่ยสูงกว่านี้ นี่จะมากกว่านั้นอีกเลยมั้ง ถมสูงแบบนี้ ดินเนี่ยนะฮะ ชุดลอกเขาขุดมาแล้วมาถม ปรับพื้นให้เสมอกันโหสุดยอดจริงเลย คนเกลียดพื้นปรับพื้น เป็นอะไรที่มันสุดยอด สุดยอดจริงคนทำทางรถไฟนี่ยอมรับ ทำได้สูงถมสูงได้ขนาดนี้นี่ สุดๆเลย เมื่อกี้ผมเดินมาเกือบกิโลแล้วทุกคน ก็คงเลิกงานกันแล้วมั้ง 4:30 น่าจะ 5 โมงแล้ว ไกลสุดลูกตาเลยลองซูมดูทุกคนซูมทางไกลดูนู่นเห็นไหม ซูมให้ดูกัน ไกลๆนี่ซูมให้ดูนะ ทุกคนซูมเป็น2 เท่า ซูมเป็น2 เท่าทุกคนได้ชมกัน โอ้สุดยอดก็จะเดินกลับแล้วทุกคนเนี่ย นี่จะเดินกลับแล้ว มา นู่นน่ะ จุดที่เขาจะเชื่อมต่อกันขาวๆนู่นน่ะ จุดหนึ่งอ่ะแต่บ้านหลังข้างๆนั่นน่า จะพังติดกับรางรถไฟเกินไง น่าจะพังอ่ะล่ะก็น่าจะพังทิ้งนะทุกคนเขาคงจะไม่อยู่ น่าจะได้ค่าที่ค่าอะไรแล้วล่ะ พาเดินดูคุณไงความสูงไงนี่ไง เป็นอะไรที่สุดยอดจริงเลย ผม เนี่ยคือถมนี่แหละถมได้สูงจริงๆอ่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงเลยผม ถมขี้ดินขึ้นมาได้สูงปานนี้นะ สุดยอดสุดยอดจริงๆเลยคนทำทางรถไฟนี่ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงเลย ดูชมทิวทัศน์ได้เลยนะ วันนี้กลางคืนน่ะมาน่าจะน่าถ่ายคลิปกลางคืนนะน่าจะดี ค่ำๆหน่อยๆนะ มาถ่ายนี่สุดยอดเลย นะ ถมขึ้นมาสูงมาก ยอมรับว่าสูงจริงๆ ทิวทัศน์ แนวของเขาไงที่ขาว เขาจะสุมให้ทุ่มท่วมกับอันนั้นเลยไง กับพื้นที่ขาวๆไกลๆนู่นนะ ท่าน นั่นแหละคือเขาจะ ถมให้สูงเข้าขนาดนั้นแหละ รถนั้นก็วิ่งมาเลยนะ นะ ใช้ท่อเลยนะ ใช้ท่อสายยางอะไรก็ไม่รู้น่าเป็นท่อน้ำเปล่าก็ไม่รู้ โอ้บรรยากาศกลางคืนนะเผื่อมาทำคลิปเนี่ยสุดยอดเลยคน จะมาทำคลิปจุดนี้ได้นะ เป็นอะไรที่สุดยอดเลย เห็นไหมขาวๆเนี่ยก็จะเชื่อมต่อตรงสถานีเนี่ยจากข้ามนี่ก็เป็นสถานีนะต้น ไปเนี่ยเป็นสถานีรถไฟ นะ เนี่ยข้ามนี่แหละสถานีรถไฟเนี่ย ไม่สูงกว่าเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟ นะขาวๆเนี่ยนะไกลๆนะตรงข้ามสะพาน เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปอัปเดตให้คุณได้ชมกันอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะ อัปเดตตรงข้ามตรงนี้ก่อน คน เนี่ยคือจุดที่จะข้ามไปไอ้บ้านชมทานน้อยเอ้ยบ้านโพนทองน้อย โพนทองน้อยออกเส้นทางของตรงขอนแก่นได้หมด คน เส้นนี้นะ เขาคงจะเลิกงานแล้ว คนเห็นคนงานเข้ามา มาจอดแล้วนี่ นะบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวพี่เคนจอดอยู่ นะบ้านหลังนั้นนะ เนี่ยตรงนั้นน่ะน่าจะพังไปแล้วนะ ที่สูงให้ดู ข้างรถไฟอ่ะ ไงผมขอจบคลิปเท่านี้นะผมฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเอ็ดลูกอีสานให้ผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมจะอัปเดตตรงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตรง การสร้าง ทางรถไฟของสายบ้านไผ่ ถึงนครพนมให้คนได้ชมกัน ยังไงข้อมูลอะไรผมก็ไม่มีนะผมพูดตามภาษาผมเข้าไปในคลิปก็ยังไงก็ฝาก ชมคลิปยาวแล้วฝากขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปผมทุกคลิปทุกคลิปด้วยนะครับผมขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ขอสวัสดีนะครับผมจากช่องบ่าวโพนทอง